อ่ะ ก็สวัสดีทุกท่านที่ติดตามเพจสอนเลี่ยมพระนะครับ วันนี้จะมารีวิวเครื่อง ที่นำมาขายใน เพจสอนเลี่ยมพระนะครับ มาดูกัน สำหรับเครื่องที่ผมนำมาขายนะครับเป็นเครื่อง สามศูนย์สองศูนย์นะครับ เป็นเครื่องสี่สิบวัตต์นะครับ คือคือก่อนอื่นเนี่ย พูดกันว่า เครื่องแต่ละเครื่องเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพ เอาตรงนี้ ประสิทธิภาพของมันก็คือสามารถแกะสามารถตัดได้เหมือนกันหมดแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล็กเครื่องใหญ่นะมันจะต่างกันแค่ หน้าตัดนะครับแต่ครั้นี้ ที่ผมเอามาเนี่ยก็คือเป็นเครื่องสี่สิบวัตต์ หน้าตัดอยู่ที่สามร้อยคูณสองร้อยนะครับเป็นเป็นเครื่องเครื่องเล็กนะ แต่มันสามารถ เลี่ยมกรอบผ้าได้นะครับ คือก่อนอื่นนี้เราเราต้องถามเราก่อนว่า ที่เราจะซื้อเครื่องเราจะซื้อไปทำอะไร ครับแต่ถ้าเอามาเลี่ยมกรอบพระเนี่ยแนะนำตัวนี้เลยตัวเล็กแค่นี้ก็พอแล้วครับนะ นะครับมาดูว่าเครื่องนี้มันดียังไง ปกติแผ่นแผ่นที่เราเลี่ยมกรอบพระนะครับนะ มันจะเป็นแผ่นสามสิบคูณสามสิบนะครับ เครื่องนี้มันสามารถถึงว่าแม้ว่ามันจะตัด หน้าตัดมันจะอยู่ที่สามร้อยคูณสองร้อย หรือว่าสามสิบคูณยี่สิบเซนนั่นแหละนะครับ แต่มันสามารถอ่าอ่าข้อดีของมันนะครับนะ ก็คือมันก็สามารถจะตัด ตัดได้ตั้งแต่แผ่นตั้งแต่มุมนี้เลย ถ่ายให้เห็นตรงนี้ นี่นะครับนะ แผ่นมันจะเป็นสามสิบคูณสามสิบนะ มันก็จะตัดได้แต่มุมนี้เลยนะครับ ก็คือมันทำให้เราใช้ ใช้แผ่นได้อย่างคุ้มค่านะครับ อ่ะคราวนี้มาดูเครื่องเครื่องทั่วไปนะที่เขาใช้ใช้เครื่องทั่วไปที่เขาใช้กันนะครับนะมาดูเครื่องนี้ก่อน อันนี้คือเครื่องเครื่องทั่วไปที่ใช้กันนะครับมันจะเป็นลักษณะนี้ไอ้แกนตัวนี้มันจะอยู่ด้านหน้านะครับ อ่าแกนตัวนี้มันจะอยู่ด้านหน้า นะครับ เวลามันตัดเนี่ย มันก็จะตัดได้แบบนี้ อ่านี่นะครับมันจะตัดได้แบบนี้ มันจะเริ่มตัดตั้งแต่ตรง ตรงกลางเกือบเกือบจากกลางนะครับนะ ตรงนี้นะแผ่นนะ มันก็จะตัดมานี่เสร็จแล้วพอเราตัดเสร็จปุ๊บในส่วนตรงนี้มันเราถึงจะได้ หักแล้วค่อยเอามาใช้ได้อีกนะครับนะ แต่ถ้าเครื่องเครื่องเครื่องตัวใหม่ที่ผมนำมาเนี่ย มันจะตัดได้ตั้งแต่มุมนี้เลย นะครับ มันจะใช้แผ่นได้อย่างคุ้มค่านะครับ ครับ มา คราวนี้ ก็ประมาณนี้ นะครับนะ อ่าถ้าใครสนใจก็ติดต่อ ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปเรามาดูว่าเครื่องมันทำงานได้แบบไหนนะครับนะครับผมขอบคุณขอบคุณมากครับ โอเค